เจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาอยู่ที่ภายในมหาวิหารพุทธปรินิพพาน หน้างานก็มีการก่อกัน เสาต้นนี้ก็มีหลวงพ่อชุ่มบุญแล้วก็ครูบาขวัญนะ ครูบากัลยะกัลยะจิตโตนะ สามเณรภูเบศคอยส่งอิฐ และแสงดาวกองสันเทียนะในเสาต้นนี้นะ ส่วนเสาอีกต้นก็แน่นอนทีเดียว ตระกูล สมศรีสุขนะ สมนึกสมศรีสุขวารุณีห่อไทยสงฆ์แล้วก็ลูกชายบุตรชายพีนะ แล้วก็มีผาหนูด้วย ในเสาต้นนี้นะเขาเขาเสร็จต้นหนึ่งแล้วเข้ามาต้นที่สองแล้ว รู้สึกว่าต้นนี้จะไว ไวเลยเชียวละนะ ส่วนต้นต่อไปนั้นก็เป็นต้นของพ่อประสิทธิ์แม่ลิ้นทองหลานแป้งนอบน้อม ต้นต่อไปนั้นก็ ขึ้นไปได้หลายก้อนแล้วเหมือนกัน ก็ใกล้ๆจะเสร็จ แล้วเหมือนกัน คือตอนนี้หน้างานนี้ขึ้นไป สี่หน้างานคือสี่ต้นเสร็จไปหนึ่งต้นนะ ทีมของสมนึกสมศรีสุขบารมีเหตุสงฆ์แล้วก็ ผาหนูแล้วก็ เจ้าพีแล้วก็แม่ชีรตินนะต้นนี้เขารวมพลกันหลายคนจึงเร็วขึ้น อันนี้ต้นนี้ก็เป็นต้นที่สองที่เขาก่อแล้วในวันนี้นะ ก็ถือว่าหน้างานรุดหน้าไปมากเลยทีเดียวนะ ส่วนด้านบนบนโน้นมีต้อยสมานเพียขันธา ก็ยังมีคุณตู่รัชดาวันเชิดใจทนตานี แล้วก็วิเชียรหอบ้านอ้วนครูบาโตเป็นผู้นำอยู่ตรงนั้นแล้วก็ครูบา ครูบาต้อมนะ อยู่ด้านบนบนโน้นนะ ก็ด้านบน เขาก็มีการใส่ แปลาน และมีการตัดเหล็กนะ วิเชียรหอบ้านอ้วนตัดเหล็กอยู่ด้านบน และทีมของ ต้อยเพียขันธาเชิด ตานี คุณตุรัชดาวัน สองคนนั้นก็ทำงานด้วยการ ที่เรียกว่า ผูกมัดตาข่ายผูกเหล็ก ทำงานอย่างขมักเขม้นเหมือนกันนะ นี่แต่ละคนก็ทำงานหนักปีนป่ายไม่ใช่ง่ายๆนะ ปีนป่ายขึ้นปีนป่ายขึ้นปีนป่ายลง แล้วก็เสี้ยนก็ตะปูน ไม้อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะไปหมดนะไม่ใช่ง่ายๆนะ แต่ละคนที่ปีนป่ายอยู่นี่ไม่ใช่ง่ายๆนะ หนักหนาสาหัสในการปีนเหมือนกันนะและสูงๆก็ชักลอกขึ้นไป ส่วนช่างแดงภาคบ่ายวันนี้ก็จะมีการขึ้นหน้าเทวดาที่น้ำตกบริเวณผาฟ้าอยู่นะ ก็หน้างานก็ ถือว่าแต่ละจุด ก็เป็นไปโดยเรียบร้อยแล้วก็รุดหน้าไปมากเลยทีเดียว เราช่วยกันจริงๆนะช่วยกันจริงๆจังๆแล้วก็ยังมีสมศรีทองรักอีกคนหนึ่งมาเพิ่มเติม ส่วนแม่ชีนรินทาก็แต่งปูนอยู่ด้านหน้านั้น ก็เป็นหน้างานที่ ที่ใครรับผิดชอบตรงไหนก็ ต่อไปตรงนั้นนี่เป็นภาคบ่าย มันก็จะบ่ายแล้วล่ะนะมันก็จะบ่ายแล้วแต่ว่าทุกคนก็ยังทำงานอยู่ยังไม่ไปกินข้าวกันเลย เอาล่ะแม้จะบ่ายยังไงก็จะต้องทำหน้างานของตนให้สำเร็จก่อนแล้วก็ไปรับประทานอาหารกัน ก็เห็นว่าแม่สานิสักดาแล้วก็สมศรีทองรักคุณตู่รัชดาวันก็ดูแลเรื่องอาหาร ที่จะรับประทานกันในวันนี้อยู่นะทุกคนได้รับประทานกัน ก็ปีนเก่งกันจริงๆนะเหมยเป็นผู้หญิงก็ปีนได้นะ ด้านบนๆนั้นก็ยังเป็นหนึ่งกับ กับผาหนูก็อันนี้เป็นผู้ชายก็ว่ากันไปแต่ว่าเหมยนี่ก็ปีนได้ของเขาตลอดเลย ปีนเก่งมากเลยทีเดียวนะ และยังมีหลายๆคนที่ ถวายแรงถวายงานตามจุดอย่างที่กล่าวมาแล้วนั่นแหละนะ ก็ขอบคุณทุกท่านและก็จารึกไว้ ในประวัติและก็เป็นบุญของท่านที่ได้มาสร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพาน เล่าสู่ลูกสู่หลานฟังไปยาวนานเลยทีเดียว ตำนานอันนี้ย้อนกลับไม่ได้ทำแล้วทำเลยไปแล้วไปเลยแล้วก็บุญแล้วบุญเลยเหมือนกัน แล้วก็จะเห็นตำนานอันนี้ต่อไปอีกมหาวิหารพุทธปรินิพพาน และด้านบนเป็นเรือนยอดเวฬุวันอยู่บนยอดมหาวิหารพุทธปรินิพพาน แล้วก็มีหลายอย่างกว่าจะสำเร็จรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนั้นตรงนี้ เราฝันใฝ่ใฝ่ฝันในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่ถูกต้อง เป็นสมาธิและเป็นปัญญาอันชอบที่เราจะทำงานนี้สำเร็จร่วมกัน พระอาจารย์เห็นแล้วก็ปลื้มใจกับ หน้างานในวันนี้ขอบคุณคุณสมานธรรม วันนี้เข้ามาก็จะซื้อสกรูมาแปดร้อยตัว ซื้อใบตัดเหล็กมาให้อีกด้วย คุณสมานธรรมก็ประวารณาไว้เสมอๆจะมีมากหรือจะมีน้อยหรือจะไม่มีคุณสมานธรรมก็หามาให้จนได้ ก็น่าว่าเป็นผู้มีศรัทธา แล้วก็ร่วมสร้างร่วมทำกับเรามาโดยตลอด เช่นเดียวกันเพราะว่าไหว้วานสารต่ออะไรก็ได้ทั้งนั้น ถึงไม่ได้ไหว้วานสารต่อก็ขันอาสาประวารณา ว่ามีอะไรจะเข้าไปข้างในวัด ทางวัดก็สั่งเพิ่มทันทีว่ามีอะไรต่อมีอะไร นี่คือสิ่งที่ดีๆที่หลายๆคน และลูกศิษย์หลายๆท่าน น้อมใจกันเข้ามาแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกัน ในการงานพูดถึงคุณสมานคุณสมานก็มาพอดีเลย <laughs> ขนใบตัดเหล็กนะหนึ่งกล่อง สิบสี่นิ้วแล้วก็สกรูอีกแปดร้อยตัว ซึ่งเราได้ ได้ทำงานแน่นอนในวันนี้ได้ใช้แน่นอน เพราะซื้อมาเท่าไหร่มันก็ไม่เพียงไม่พอ เพราะมันต้องเอามายิงสกรูเข้าไปเพื่อเป็นแบบ ยึดแบบเพื่อจะเทหัวเสาและทับหลังมันสะดวกสบายแล้วก็รวดเร็วแล้วก็อยู่ด้วย อย่างอื่นไม่อยู่ต้องสกรูที่เป็นสกรูปลาย ปลายสกรูเหล็กเลยนะ อันนี้ก็ถือว่า ร่วมด้วยช่วยกัน และเป็นบุญเป็นกุศลที่มีศรัทธาต่อกันจริงๆกสาธุกับทุกจุดอนุโมทนากับทุกท่านที่ ได้ถวายเรียวถวายแรงกันนะ สามเณรภูเบศอยู่แต่สามเณรภูปาดุกนี่สงสัยจะแอบไปหลบ แล้วล่ะนะต้องถามแสงดาวอยู่ในปลาดุกไปหลบใช่ไหมแสงดาว ฮะ นั่นเห็นไหมแสงดาวเขาจะตอบชัดเจนเลยถ้าใครหลบ อ่าแล้วไปดูให้พี่แจนได้ยังเมื่อเช้าไปยัง เออดูใช่พี่แจนทุกอย่างนะอ่า อันนั้นเป็นหน้าที่เพราะว่าเรื่องเงินเรื่องทอง ต้องพระอาจารย์ต้องใช้ใช้จ่ายทุกอย่างเลยนะอย่าละเลย อันนี้ทีมนี้ก็ก้าวไปภูเบศก็แข็งแรงมากนะ ยกขึ้นตรงนี้ไม่ใช่ธรรมดาสามเณรภูเบศต้องยกย่องเลยแล้วหลวงตาจะออกไปยกยอให้ ไม่ยกยอปอปั้น ให้สามเณรภูเบศ อนุเวศยกเลยลูกยกให้ดูว่ามันหนักแค่ไหนยี่สิบเอ็ดกิโลปึ๊บปั๊บขึ้นไปปึ๊บนั่นเห็นไหมล่ะ สามเณรของพระมหาธินาถ เลี้ยงมาตั้งแต่เกิดเลยเห็นมาตั้งแต่เด็ก เลี้ยงมาหมดแหละพวกนี้เจ้าม็อบนี่พี่ชายเจ้าภูเบศนี่เห็นมาตั้งแต่เด็ก เห็นมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ก็ เห็นมาเรื่อยมาวิวัฒ วิวัฒนาการก็เป็นบุญเป็นกุศล เข้าสู่วัดสู่วาเรื่อยมา เพราะว่าพ่อแม่ติดขอบวัดตักบาตรทุกวัน ลูกๆก็โน้มเอียงมาทางนี้ไม่เบื่อหน่ายที่จะมา ถวายแรงถวายงานและสร้างคุณงามความดี เอาละนี่เป็นสิ่งที่ดีๆเป็นสิ่งที่เหมาะที่ควรแล้วล่ะชอบแล้วดีแล้ว แล้วก็ดียิ่งแล้วแล้วล่ะนะดียิ่งแล้วล่ะนะ นี่คือหน้างานเป็นบุญเป็นกุศลที่เราได้สร้างร่วมกันในวันนี้ ขอบคุณหลายๆภาคส่วนที่มีส่วนแห่งบุญนี้ด้วยนะ หลายๆท่านที่ติดตามรับฟังและอนุโมทนาบุญนี้ ด้วยหลายๆท่านที่ร่วมบริจาคโอนผ่านบัญชีมา เราต้องใช้เหล็กสามนิ้ว อีกเยอะนะ หนึ่งพันเจ็ดสิบบาทต่อตัวเหล็กสองนิ้ว ห้าร้อยสามสิบบาทต่อตัวอิฐมวลเบาก็ละหนึ่งร้อยหรือบริจาคตามอัธยาศัยหรือเป็นรถ สามหมื่นหกพันแปดร้อย บาท ส่วนทีมของปูนก็ต้องขอบคุณทางคุณโยมปุญญวัฒน์ ที่ทีมปูนเขาก็มั่นคงของเขาเหลือเกิน และทีมช่างทุกคนแม้วันนี้ เชิงช่างจะไม่ได้มา แต่พักสักหน่อยนะต่างคนก็ต่างเหนื่อย เดี๋ยวเขาก็มาลุยต่อของเขาเองเขารู้หน้าที่ของเขา เป็น สิ่งที่เขาต้องทำให้สำเร็จไปด้วยเช่นเดียวกัน ขอบคุณหลายๆท่านหลายๆคนในวันนี้ ยัง มีเวลาที่จะต้องอยู่กับความดีนี้อยู่นะ เวลาแห่งความดีอยู่กับความดีมากๆนะ เวลาอยู่กับสติสมาธิอยู่กับวัดกับวาอยู่กับพระอาจารย์ ให้เวลาเช่นนี้อยู่กับเราเป็นนานๆและเวลานี้เป็นเวลาอันสำคัญของเราที่เราจะได้ช่วยพระอาจารย์สร้างมหาวิหารพุทธปรินิพพานให้สำเร็จคโนโวมาอุปัจจคาขณะอย่าได้ล่วงไป เราจงหยุดอยู่กับคุณงามความดีเหล่านี้ให้จงได้ในตัวของเราให้จงดี ให้จงมั่น ในตัวของเราให้มากๆเลยทีเดียว อันนี้ก็มีส่วนแห่งบุญกันหลายอย่างหลายประการ แล้วก็หลายคนก็มีหน้าที่ของตนนะ อย่างทีมของตาตาโคสิตาเขาก็มีหน้าที่ของเขาเดี๋ยวเขาก็มามัดเดี๋ยวเขาก็มาผูกอันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ ร่วมด้วยช่วยกันอยู่ตลอดเวลาทีเดียว นี่หลายคนหลายความดีและหลายสิ่งที่ดีงาม จะมาบรรจบกันณตรงนี้ณที่นี่มหาวิหารพุทธปรินิพพาน ก็ขอให้ทุกท่านได้ร่วมกันสร้างให้สำเร็จแล้วก็ร่วมเป็นแรงใจ สักหน่อยหนึ่งก็ได้นะ ให้มหาวิหารของเราสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีด้วยกัน ซึ่งสิ่งที่ดีเหล่านี้แล้วก็สิ่งที่เราทำเหล่านี้ จะต้องปรากฏเด่นใจสายตาของหลายๆคนที่มาที่นี่ ได้กราบไหว้สักการะบูชาด้วยความร่มเย็นเป็นสุขจริงๆนี่คือหน้างานในวันนี้เจ็ดมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันจันทร์วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ดีที่กับทุกท่านอนุโมทนากับทุกๆคนนี่คืออัปเดตใน ช่วง ช่วงบ่ายวันนี้ขอเจริญพร